โน๊ตบุ๊คจอแตกซื้อมาเปลี่ยนเองง่ายๆ Lenovo
ครับแกะเปลี่ยนจอโน้ตบุ๊กกัน
Z ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไขควงแบน ก่อนอื่นที่จะมา เปิดขึ้นออกมา ง้างเข้าไปให้สุด ตัวนี้ งัดออกมาหน่อย งัดออกมาสองข้าง งัดเสร็จแล้ว มันจะมีร่อง แล้วก็งัดออกมา วิธีงัดค่อยๆแงะออกมา Lenovo Z ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ สิบห้าจุดหก นิ้ว วิธีงัด แงะออกมาทีละหน่อย งัดออก นี่เอาหน้ากากออกมาง่ายๆ นี่ก็เป็นส่วนของจอโน๊ตบุ๊ก นี่คือส่วนของจอโน๊ตบุ๊ก จอโน๊ตบุ๊กก็จะมีน็อต นี่นะน็อต น็อตหนึ่ง สอง สาม น็อตสี่ตัว เป็น ไขควงแฉก ออกมาง่ายๆถอดน็อตสี่ตัวออกมาง่ายๆมันจะมีแจ็ค พินตรงนี้ถอดพินตัวนี้ออกเอา จอโน๊ตบุ๊ก จอใหม่มาใส่แล้วก็เสียบ แจ็คนี้เข้าไป ประกอบคืน ง่ายๆนี่คือ part number ของ ของโน๊ตบุ๊กตัวนี้ วิธีถอดประกอบก็แบบนี้แหละ ลองไปทำกันดูถอดออกมาแล้วก็สั่งซื้อ part นี่ pin pin ตัวนี้สามสิบ สามสิบ pin สามสิบฟัน แล้วก็แกะถอดออก เอาที่เราสั่งซื้อมา ก็เสียบ pin เข้าไป เสียบ pin ให้ตรง เสียบพินให้ตรงดันให้สุดเสียงดังแก๊บแก๊บสองครั้ง แล้วก็ตัวนี้ก็ล็อกไว้เหมือนเดิมแค่นี้ก็เสร็จแล้วประกอบ ประกอบเข้าไปแค่นี้เป็นเสร็จ นี่ก็ไปประกอบ เสร็จเรียบร้อย นี่คือการเปลี่ยนจอใหม่เรียบร้อยแล้ว